น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม.2 ทุกคนสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของเอกนามนะคะ ก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกการลบเอกนาม แต่ก่อนที่เราจะไปบวกลบเอกนามได้ก็คือเราจะต้อง รู้จักก่อนว่าเอกนามเนี่ยอันไหนเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ การที่จะบวกจะลบได้ก็ต่อเมื่อเอกนามต้องคล้ายกันเท่านั้นจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของเอกนามที่คล้ายกันนะครับ เอกนามที่คล้ายกันนะครับจะสังเกตได้2หลักใหญ่ๆคือ1คือสังเกตที่ตัวแปรก่อนนะครับตัวแปรจะต้องเป็นตัวแปรชุดเดียวกันหมายความว่าไงหมายความว่าตัวแปรจะต้องเป็นตัวแปรที่เหมือนกันอย่างเช่น x กับ x หรืออันนี้ตัวเดียวนะครับถ้าเกิดเป็น2ตัวอย่างเช่น x y อีกตัวอีกกลุ่มหนึ่งก็จะต้องเป็น x y ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าตัวแปรชุดเดียวกันนะครับอย่างที่2ก็คือเลขชี้กำลังของตัวแปร ก็จะต้องเหมือนกันด้วยนะครับสมมุติว่าเป็น x ยกกำลัง2อีกกลุ่มหนึ่งก็จะต้องเป็น x ยกกำลัง2ด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่คล้ายกันดูทางด้านซ้ายเลยนะครับอย่างเช่น 5a กำลัง2เห็นไหมครับด้านซ้าย ตัวขวาก็จะต้องเป็น a กำลัง2ด้วย สัมประสิทธิ์นะครับจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับด้านซ้ายตัวแรกจะเป็น5ด้านหลังจะเป็นลบ6ไม่เป็นไรนะครับการดูเอกนามที่คล้ายกันดูที่ตัวแปรและเลขชี้กำลังแค่2อย่างนี้เท่านั้นนะครับว่าจะต้องเหมือนกันด้วยนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับมาดูตัวอย่างที่2นะครับเป็นลบ 5xy กับ 8xy เห็นไหมครับค่าสัมประสิทธิ์ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ตัวแปรกับเลขชี้กำลังเหมือนกัน x ยกกำลัง1กับ y ยกกำลัง1ด้านหลังก็เป็น x ยกกำลัง1แล้วก็ y ยกกำลัง1ด้วย ตัวสุดท้ายนะครับ30กับลบ12ตรงนี้ ก็เป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับเพราะว่าตัวแปรจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันยกกำลังศูนย์เพราะฉะนั้นตัวแปรที่เป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็น a ยกกำลังศูนย์ ด้านหลังก็อาจจะเป็น a ยกกำลังศูนย์เหมือนกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอกนามตรงนี้ก็คือเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าเป็น เฉพาะตัวเลขนะครับที่เป็นค่าตัวเลขอย่างเดียวทั้ง2อันเลยนะครับจะเป็นเอกนามที่คล้ายกันทันทีนะครับ มาดูแบบที่มันไม่คล้ายกันบ้างนะครับด้านขวาเลยนะครับเอกนามที่ไม่คล้ายกันอย่างเช่น 15ab ยกกำลัง3กับ 11a ยกกำลัง 3b ถึงแม้ตัวแปรจะมีเหมือนกันเห็นไหมครับคือ a กับ b นะครับแต่ว่าเลขชี้กำลังของแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้านหน้า a ยกกำลัง1ใช่ไหมครับแต่ด้านหลัง a ยกกำลัง3ใช่ไหมครับแต่ b ด้านหน้ายกกำลัง3ด้านหลัง b ยกกำลัง1นะครับเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังจะต้องเหมือนกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ตัวแปรเหมือนกันอย่างเดียวเท่านั้นเลขชี้กำลังจะต้องเหมือนกันด้วยนะครับห้ามสลับกันแต่สามารถสลับที่กันได้อย่างเช่น ถ้าเป็น-5xy ด้านหลังเป็น 8yx แบบนี้ก็ถือว่าได้นะครับสลับที่กันได้แต่ขอให้มีตัวแปรเหมือนกันและก็เลขชี้กำลังเหมือนกันเท่านั้นพอนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปที่มันไม่คล้ายกัน -9 x กำลัง 2y นะครับกับ 8xy ยกกำลัง2เห็นไหมครับ ตัวแปรเหมือนกันก็จริงเป็น x กับ y แต่เลขชี้กำลังไม่เหมือนกันเห็นไหมครับต้องสังเกตด้วยนะครับว่าไม่ให้เหมือนถ้ามันไม่เหมือนกันก็จะไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันตรงนี้ด้านหน้าเป็น x กำลัง2แต่ด้านหลังเป็น x อย่างเดียวเห็นไหมครับสลับที่ของเลขชี้กำลังไม่ได้นะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับ 13p กำลัง2 q กำลัง5กับ -17p กำลัง5 q กำลัง2เห็นไหมครับก็เหมือนเดิมเลยมีตัวแปรชุดเดียวกันเหมือนกันแต่เลขชี้กำลังไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับเรามาลองสังเกตพร้อมๆกันไปเลยนะครับว่าข้อไหนบ้างที่เป็นเอกนามที่คล้ายกันหรือไม่คล้ายกันนะครับมาดูตัวอย่างที่1นะครับ 9xy กับ -15yx เห็นไหมครับถึงแม้ว่า x กับ y ด้านหน้า แต่ด้านหลังเป็น y กับ x เห็นไหมครับสลับที่กัน ไม่มีปัญหานะครับสลับที่กันได้ของตัวแปรแต่เลขชี้กำลังต้องเหมือนกันด้วยตรงนี้ x กำลัง1ด้านหลังก็ x กำลัง1 y กำลัง1ตรงนี้ก็ยกกำลัง1เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นเอกนามที่คล้ายกัน นะครับต้องลองสังเกตดูนะครับ ข้อที่2 a 16a ยกกำลัง 2b กับ 61ab ยกกำลัง2ตรงนี้ a ยกกำลัง2ใช่ไหมครับด้านหน้าแต่ด้านหลังเป็น a ยกกำลัง1เห็นแค่นี้ตัวเดียวก็รู้แล้วนะครับว่าจะเป็นเอกนามที่คล้ายกันไม่ได้นะครับตัว b ด้านหน้ายกกำลัง1ตัว b ด้านหลังยกกำลัง2เพราะฉะนั้นข้อนี้แน่นอนไม่คล้ายกันนะครับ มาดูข้อที่3กันลบ3 x y z นะครับกับลบ5 x กำลัง2 y กำลัง2 z กำลัง2ส่วนด้วย x y z ตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้จะต้องจัดรูปให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าจัดรูปอย่างถูกต้องแล้วมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ จะได้เป็นลบ5 x กำลัง2ใช่ไหมครับส่วน x ก็จะเหลือแค่ x เดียว y กำลัง2ส่วน y ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ y เดียว และ z กำลัง2ส่วน z ก็จะเหลือแค่ z เดียวเห็นไหมครับ ตรงนี้เมื่อหารการจัดรูปแล้วจะได้อยู่ในรูปแบบนี้ ซึ่งตรงนี้จับกับด้านหน้านะครับมี x y z เหมือนกันเป็นตัวแปรแล้วก็เลขชี้กำลังเป็น1เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับถ้าเราจัดรูปแล้วนะครับมันจะเป็นเอกนามที่คล้ายกันทันที บางทีนักเรียนจะต้องดูก่อนนะครับจัดรูปให้เรียบร้อยก่อนที่จะสังเกตดูว่ามันเป็นคล้ายกันหรือไม่คล้ายกัน นะครับ มาดูข้อที่4กัน 7s กำลัง 3t กับ 2t s กำลัง3เห็นไหมครับตรงนี้สังเกตดูที่ว่า s กำลัง3ใช่ไหมครับด้านหน้าด้านหลังก็เป็น s ยกกำลัง3เหมือนกันมี t ยกกำลัง1ด้านหลังก็ t ยกกำลัง1เหมือนกันแค่สลับที่กันเฉยๆเห็นไหมครับสลับที่ระหว่างตัวแปรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหาขอให้มีตัวแปรเหมือนกันและเลขชี้กำลังเหมือนกันเท่านั้นพอเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่4ก็จะเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับข้อที่5นะครับเคยบอกไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีตัวแปรนะครับทั้ง2อันเลยแล้วก็เป็นแค่ตัวเลขธรรมดา นะครับเป็นเอกนามที่คล้ายกันแน่นอนนะครับเพราะว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวแปรเป็นอะไรก็ได้ที่ยกกำลังศูนย์นะครับ มาดูข้อที่6ครับ ตัวด้านหน้าสัมประสิทธิ์นะครับบางทีผมบอกแล้วไม่ต้องเป็นต้องสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะคล้ายกันหรือไม่คล้ายกันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ค่าสัมประสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมจะดูที่ตัวแปรกับเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่านั้นมาดูที่ข้อที่6นะครับ PQ ยกกำลัง5อันนี้ p ยกกำลัง 5q นักเรียนลองสังเกตแล้วนะครับว่ามันแค่สลับที่กันเฉยๆ p ยกกำลัง5อ๋อไม่ใช่ p ยกกำลัง1ด้านหลังเป็น p ยกกำลัง5ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น ไม่คล้ายกันนะครับ ต้องสังเกตเลขชี้กำลังกับตัวแปรให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่7 z ยกกำลัง2กับ y ยกกำลัง2โอ้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเป็นตัวแปรคนละตัวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่คล้ายกันอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้เลขชี้กำลังจะเหมือนกันเห็นไหมครับเลขชี้กำลังเหมือนกันก็จริงแต่ตัวแปรไม่เหมือนกันอันนี้คนละคนกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่คล้ายกัน ข้อที่8นะครับ a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง5ด้านหลังก็เป็น a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง5เหมือนกันเป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ข้อที่9นะครับลบ x กำลัง 2y กับลบ y x กำลัง 2มี x กำลัง 2เหมือนกัน y ยกกำลัง 1เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นเอกนามที่คล้ายกันมันแค่สลับที่กันเฉยๆนะครับลองสังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับมาดูข้อสุดท้ายแล้ว w x y นะครับกับ x y w เห็นไหมครับเหมือนกับข้อ9เลยเป๊ะเลยนะครับแค่สลับที่กันเฉยๆเองนะครับค่าของเลขชี้กำลังก็มีค่าเป็น1เท่ากันหมดทุกตัวเลยนะครับตัวแปรก็มี3ตัวเหมือนกันนะครับก็คือ w x และ y เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นเอกนามที่คล้ายกันนั่นเอง
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้เรียนเรื่อง เอกนามที่คล้ายกันและก็ไม่คล้ายกัน สังเกตยังไงเอ่ย วิธีการสังเกตนะคะก็คือเอกนามที่คล้ายกันก็คือ เราดูที่ ตัวแปรที่เหมือนกันและเลขชี้กำลังจะต้องเหมือนกันถ้าอีกตัวหนึ่งเป็น x กำลังสอง อีกชุดหนึ่งเป็น x กำลังหนึ่งได้ไหม ไม่ได้นะคะจะต้องเป็น x กำลังสองเหมือนกันเราถึงจะเอาสัมประสิทธิ์หรือตัวเลขข้างหน้ามาบวกกันหรือมาลบกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจให้กับพวกเรานะคะครูจะให้แบบฝึกนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือได้เลยค่ะ เปิดหนังสือหน้า110นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อ1ใหญ่ นะคะ ข้อ2ใหญ่ทำ5ข้อข้อ1ใหญ่ทำ4ข้อ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ